ครับก็สวัสดีครับสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังทุกท่าน นะครับก็มาพบมาเจอกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับการให้ทัศนะ วิเคราะห์วิจารณ์นะครับสำหรับศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 22 นะครับเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับมวยไทย7สีประจำอาทิตย์นี้นะครับก็ถ่ายทอดสดนะครับเวลาเดิม 14:30 น.โดยประมาณนะครับ ก็ไปดูคู่มวยตามใบรายการก่อนเลยนะครับคู่ที่1นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านกรนะครับไดมอนด์98นะครับ121 ปอนด์ครับพบกับทางด้านนักชกมุมเงินรุ่งทิวาครับศิษย์นายกโมด นะครับส่วนคู่ที่2ในรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เพชรชนนท์นะครับเอกปัตตานีนะครับ150 ปอนด์นะครับพบกับทางด้านรีโว นะครับบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับส่วนคู่ที่3นะครับรองคู่เอกประจำอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโดมพระดันชัยนะครับพบกับทางด้านเจ้าเสือใหญ่นะครับสเตชะพันธ์คู่นี้นะครับต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนัก121 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่เอกนะครับคู่ไฮไลท์ประจำอาทิตย์นี้นะครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับสนามมวยเวทีมวยช่อง7สี นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ET นะครับทีเด็ด99นะครับ129 ปอนด์ครับเจ้าของ ตำแหน่งนะครับเจ้าของแชมป์พบกับทางด้านคมบตัก นะครับทีมดีมวยไทยนะครับ129 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้าน ET นะครับทีเด็ด99นะครับ ก็สรุปนะครับทั้ง4คู่ของรายการนะครับคู่มวยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะครับ ถ้าเกิดว่าคู่มวยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทีมงานเราก็จะได้อัปเดตนะครับคู่มวยให้ท่านได้ทราบในครั้งต่อไปนะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคู่แรกนะครับเปิดหัวของรายการ นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักชกมุมแดงนะครับกรในนะครับในวัน98นะครับพบกับทางด้านลุงทิวาศิษย์นายกโมด นะครับคู่นี้ต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนัก121 ปอนด์ครับ มาดู3ฟอร์มหลังของทางด้านกรเพชรพญาไทหรือว่ากรไดมอนด์98ก่อนเลยนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนทางด้านเพชรพลังชัยนะครับสพจน์กิจชัย นะครับวันที่2สิงหา63ที่ช่อง7สี มีชนะน็อกยกที่2ทางด้านซูเดทวายนะครับนักชกจากประเทศพม่านะครับ ไปล่าสุดนะครับก็ไปชนะน็อกยกที่2ทางด้านอาเมียน ออนเซคามาลีนะครับนักชกจากประเทศอิหร่าน นะครับวันที่20กันยายน63นะครับที่รัชดา ส่วนทางด้านมุมเงินนะครับรุ่งทิวาศิษย์นายกโมด นะครับ121 ปอนด์ครับ3ฟอร์มหลังก็มี ชนะคะแนนทางด้านพยัคฆ์2นะครับจอนพรัตน์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีชนะคะแนนทางด้านเพชรอรุณกบวัสดุพันธ์วันที่1 มีนา 62นะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับวันที่8 มีนา 63นะครับที่ช่อง7สี วันนั้นก็ เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับก็เป็นมวยตัวสำรองมวยรอบปูนเสือด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านมุมแดงนะครับ กรนะครับไดมอนด์98หรือว่ากรเพชรพญาไทนะครับก็เป็นเด็กหนุ่มนะครับมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับปีนี้อายุ18 ปีนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อม นะครับอยู่ที่ค่ายมวยราชามวยไทยนะครับก็มีทางด้าน พี่เดียเกียรติเพชรนะครับมีทางด้านพี่เอกปัตตานีนะครับควบคุมดูแลการฟิตซ้อมนะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับ IQ มวยสมองมวยดี นะครับ ได้เปรียบชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยนะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ รุ่งทิวาสิทธิ์นายกโมดนะครับ19 ปีนะครับก็เป็นเด็กหนุ่มมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อม นะครับอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิท นะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับต้นๆอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงเตะหนักศอกคมนะครับมวยตัวนี้เตะแล้วพับเตะแล้วคานะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับแต่ว่า สภาพร่างกายนะครับช่วงหลังๆดูว่าเป็นรองนะครับหายจากเวทีไปนานพอสมควรครับก็หายจากเวทีไปก็ตั้งแต่ เป็นตัวสำรองมวยรอบปูนเสือตั้งแต่วันที่8 มีนานะครับ63ครับที่ช่อง7สีวันนั้นก็ ไม่มีรายการเลยนะครับก็หายเวทีไปนานพอสมควรนะครับคู่นี้นะครับเปรียบเทียบกันไปแล้ว นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านนักชกมุมแดงนะครับผมชอบไปที่ทางด้านกรนะครับไดมอนด์98นะครับ วันนี้ผมมองว่า วงนอกก็ไม่เสียเปรียบนะครับวงในก็มีลูกไล่แขนกดแขนนะครับมีหมัดมีศอกอาวุธมวยไทยครบเครื่องกว่า นะครับและก็บรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์สิ่งแวดล้อม นะครับผมมองว่าดีกว่าเยอะเลยนะครับต้นๆ นะครับถ้าไม่พลาดโดนหมัด ล่วงก่อนนะครับ การยืนระยะแรงไปผมมองว่าทางด้านกรเพชรพญาไทนะครับดีกว่านะครับต้นๆไม่พลาดโดนนับโดนน็อกนะครับกรเพชรพญาไทดีกว่านะครับคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้าน กรเพชรพญาไทนะครับคู่นี้ราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านกรเพชรพญาไทนะครับเป็นต่อ5-3นะครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่ที่2นะครับ ประจำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมุมแดงนะเพชรชนนท์นะครับเอกปัตตานีนะครับ150 ปอนด์ครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดสงขลาพบกับทางด้านนักชกมุมน้ำเงินครับรีโวนะครับบางกอกอารยนต์150 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาดู3ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชนนท์เอกปัตตานีนะครับก็มีชนะคะแนนทางด้าน เพชรใหม่นะครับชณรงค์ศักดิ์นะครับวันที่15 กุมภาพันธ์ 63ที่เวทีมวยลุมพินีมีชนะคะแนนทางด้าน เอสเมลเกนจี้นะครับนักชกจากประเทศออสเตรเลียไปล่าสุดนะครับก็ไปชนะยกที่2ทางด้านโทฟี่ อับดุลลาเยฟนะครับนักชกจากประเทศจอร์เจียส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับรีโวบางกอกอะไรยนต์นะครับ150 ปอนด์เช่นเดียวกัน ก็3ความหลังก็มี แพ้คะแนนทางด้าน8แสนเล็กราชานนท์มีชนะคะแนนทางด้านฮารีคอส ฮานนักชกจากประเทศอิหร่านไปล่าสุดนะครับก็ไปชนะนอกยกที่1นะครับทางด้านแสนเชียงน้อยศรีสุริยันโยธินนะครับวันที่19ตุลาคม63นะครับที่เวทีมวยรังสิตวันนั้นก็หักปากกาเซียนมานะครับทางด้านนักชกมุมแดงนะครับ เพชรชนนท์เอกปัตตานีนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัด สงขลาครับปีนี้ นะครับอายุ22ปีนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายมวยส.พงษ์อมรนะครับมีทางด้านพี่เอกปัตตานี นะครับควบคุมดูแลการฟิตซ้อมนะครับมี มาคุมหน้าเสือนะครับบรรชกบรรช่างนะครับก็เป็นมวยขวาประเภทอาวุธมวยไทยครบเครื่องนะครับ มี หมัดมีศอกนะครับวงในก็มีลูกไล่แขนกดแขนนะครับ ขวางหน้าค้ำแทงดีนะครับต้นๆนะครับไม่หลักไม่หล่นก่อนนะครับการยืนระยะแรงไปมั่นคงกว่านะครับส่วนทางด้านนักชกมุมน้ำเงินครับรีโวบางกอกอะไรยนต์นะครับ150 ปอนด์นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบางกอกอะไรยนต์นะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้าย ต่อยซ้ายจังหวะหลักเหลี่ยม นะครับฝีมือดีนะครับต้นๆนะครับเตะหนักต่อยแรงเตะหนักศอกคมนะครับต้นๆลุ้นนับลุ้นนอกได้ นะครับ คู่นี้นะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมออกไปที่ทางด้านนักชกมุมน้ำเงินครับผมออกไปที่ทางด้านรีโวบางกอกอะไรยนต์ครับ ต้นๆนะครับลุ้นนับลุ้นนอกได้ไปปลายก็ขยับขยายแต่งตัวบางทุนเอานะครับ ผมมองว่าอาวุธหนักอาวุธแรงจริงๆนะครับต้นๆนะครับ ไม่ร่วงไม่หล่นนะครับก็ไปปลายก็ขยับขยายแต่งตัวบางทุนเอานะครับคู่นี้ราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้าน มุมแดงนะครับเพชรชนนท์นะครับเอกปัตตานีนะครับเป็นต่อ 11-8 นะครับผมออกรองนะครับออกรองไปที่ทางด้านรีโวนะครับบางกอกอะไรยนต์นะครับผมมองว่าอาวุธหนักอาวุธแรงกว่ากันเยอะเลยนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่ที่3ของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโดมพระราชัย นะครับ128 ปอนด์นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับ พบกับทางด้านนักชกมุมน้ำเงินนะครับเจ้าเสือใหญ่ส.เตชพันธ์นะครับ128 ปอนด์เช่นเดียวกัน นะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านนักชกมุมแดงนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านโดมพระรันชัย นะครับก็มีแพ้คะแนนทางด้าน เด่นเกียงไกรนะครับ สิงห์มาวินนะครับวันที่6มิถุนายน61นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินมีชนะคะแนนทางด้าน เด่นเกรียงไกรนะครับสิงห์มาวินวันที่2กรกฎาคม61นะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านมหามงคล นะครับววังพรมวันนั้นก็ไปชิงแชมป์ นะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเจ้า มหามงคลววังพรมมานะครับพบกับทางด้านนักชกมุมน้ำเงินนะครับเจ้าเสือใหญ่สอเตชะพันธ์ นะครับ128 ปอนด์นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็มีชนะคะแนนทางด้าน เพชรอัศวินนะครับมรัตนบัณฑิตมีชนะคะแนนทางด้านเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตอีกครั้ง นะครับไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะนกยกที่4ทางด้านตวงทรัพย์ สอสละชีพนะครับวันที่4ตุลา63นะครับที่เวทีมวยอตก3นนทบุรีนะครับคู่นี้นะครับทางด้านนักชกมุมแดงนะครับโดมพลันชัยนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวา จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับไอคิวมวยสมองมวยนะครับดูว่าได้เปรียบรูปร่างนะครับได้เปรียบกระดูกการผ่านมวยนะครับแต่ว่าช่วงหลังนะครับหายจากเวทีไปนาน พอสมควรครับก็มา ไฟล่าสุดนะครับก็มา แพ้คะแนนทางด้านเจ้ามหามงคลววังพรมเอาไว้นะครับวันที่13กันยายน63นะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเจ้าเสือใหญ่สอเตชะพันธ์นะครับมวยตัวนี้ นะครับก็เป็นมวยบู๊นะครับประเภท บู๊ดุดันนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมีหมัดมีศอกคมนะครับเป็น มวยนะครับ อาวุธหนักนะครับ หัวจิตหัวใจบู๊สู้เกินร้อยนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับมีฮึดตลอดนะครับแรงปลายดีนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับไม่ไอคิวมวยนะครับวันนี้เป็นรองแต่ว่าได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายดูว่าสดกว่าหนุ่มกว่านะครับ คู่นี้นะครับราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านโดมนะครับ เปิดเสมอทางด้านโดมพลันชัยนะครับคู่นี้นะครับทัศนวิเคราะห์อาจารย์ผมออกไปที่ทางด้านโดมพลันชัย นะครับจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับไอคิวมวยสมองมวยนะครับชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับถึงแม้ว่าจะ หายจากเวทีไปนานนะครับก็ ถ้าพูดถึงเรื่องกระดูกการผ่านมวยนะครับทางด้านเจ้าโดมนะครับพลันชัยดีกว่านะครับผมมองว่านะครับ ยืดเยื้อเสียดสีไปแล้วนะครับโดมนะครับจะสามารถเอาชนะคะแนนไปได้นะครับในยกท้ายๆนะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีเลย นะครับรักพี่เสียดายน้องนะครับผมออกไปที่ทางด้านโดมพลันชัยนะ ครับก็เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับก็เป็นการป้องกันแชมป์ นะครับรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับสนามมวยเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเจ้าของตำแหน่งก็คือ ET นะครับทีเด็ด99 129 ปอนด์นะครับ วันนี้พบกับทางด้านนักชกมุมน้ำเงินครับ คมประตักซิมบีมวยไทยนะครับ129 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดสงขลา นะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านนักชกมุมแดงนะครับก็มี ชนะคะแนนทางด้านวันชนะนอนริศรนะครับมีแพ้คะแนนทางด้านเฮคิริสนะครับปจักรวุฒิไฟล่าสุดนะครับก็ ชนะคะแนนทางด้านครบสูตรแฟร์เทคนะครับวันที่ 27 กันยายน 63 นะครับที่เวทีมวย ช่องเจ็ดสีนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับคมประตักซิมบีมวยไทย นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดสงขลานะครับ3ฟอร์มหลัง นะครับก็มี ชนะคะแนนทางด้านเพชรสุนทรีนะครับจิตเมืองนนท์นะครับวันที่ 19 ธันวาคม 63 62นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับมีชนะคะแนนทางด้าน วุฒิวรวุฒินะครับบาวียิมนะครับวันที่ 31 มกราคม 63นะครับที่จังหวัดภูเก็ต ไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านวิวเพชรโกศลนะครับ วันที่ 26 กรกฎาคม 63 นะครับก็คือ3ฟอร์มหลังของนักชกทั้งคู่ นะครับ ทางด้านนักชกมุมแดงนะครับ เจ้าของตำแหน่งนะครับ ET นะครับทีเด็ด99 หรือว่า ET นะครับปตททองทวีนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับที่ค่ายมวยทีเด็ด99 ของทางด้านเฮียตีนะครับทีเด็ด99นะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมนะครับแทงเจ็บ นะครับชกที่ช่องเจ็ดสีเป็นประจำนะครับ เป็นมวยเข่านะครับบูนะครับ เดินเตะเดินต่อยนะครับขวาคอเด้งตีเด้งเสียบนะครับมีหมัดมีศอกอันตรายนะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับคมประตักซิมบีมวยไทยนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดสงขลาครับ ก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ที่ค่ายมวยซิมบีมวยไทยนะครับของทางด้านในหัวสิงห์นะครับก็เป็นมวยจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือครับ เตะแล้วพับเตะแล้วคานะครับ มีหมัดมีศอกนะครับต้นๆนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับ วงในก็มีลูกไล่แขนกดแขนนะครับกระชากนะครับลูกเตะก้านคอนะครับมวยตัวนี้นะครับมีลูกลักไก่นะครับมีลูกเตะก้านคอดีนะครับ เป็นอาวุธที่นะครับที่ถนัดเลยนะครับคู่นี้นะครับ เป็นการป้องกันแชมป์นะครับรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับสนามมวยเวทีมวยช่องเจ็ดสีของทางด้าน ET นะครับทีเด็ด99นะครับคู่นี้นะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมออกไปที่ทางด้าน ET นะครับทีเด็ด99นะครับผมมองว่านะครับชกที่ช่องเจ็ดสี นะครับต้นๆเป็นอาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่าการยืนระยะนะครับแรงไปนะครับเสียดสีบทเบียดเสียดสีไปแล้วนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ดีนะครับและก็คุ้นเคยเวทีมากกว่านะครับชก กลางวันเป็นประจำนะครับวันนี้นะครับ จะชนะคะแนนทางด้าน คมบตักนะครับซินบีมวยไทยคู่นี้นะครับราคาเรทเปิดเสมออยู่ที่ทางด้านคมบตักนะครับซิมบีมวยไทยนะครับผมออกรองนะครับออกรองไปที่ทางด้าน DT นะครับทีเด็ด99นะครับ ครับก็มาสรุปนะครับมวยรักมวยชอบพร้อมกับราคาเรท นะครับมวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้นะครับคู่ที่1นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักชกมุมแดงนะครับกร นะครับ ไดมอนด์98พบกับทางด้านมุมน้ำเงินครับลุงทิวานะครับศิษย์นายกโมด นะครับ 21 ปอนด์นะครับคู่นี้นะครับราคาเลทเปิดอยู่ที่ทางด้านกรเพชรพญาไทนะเป็นต่อ5-3ผมออกไปที่ทางด้านกรเพชรพญาไทนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรชานนท์เอกปัตตานีพบกับทางด้านรีโวนะครับบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับคู่นี้ราคาเลทเปิดอยู่ที่ทางด้านเพชรชานนท์นะเป็นต่อ11-8ผมออกรองครับออกรองไปที่ทางด้านรีโวนะครับบางกอกอะไหล่ยนต์ต้นๆนับลุ้นนับลุ้นน็อก นะครับถ้าต้นๆไม่นับไปนอกก็ไปปลายก็ขยับขยายนะครับแต่งตัวบางทุนนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโดมพระดันชัย นะพบกับทางด้านเจ้าเสือใหญ่สอเตชะพันธ์นะครับคู่นี้ราคาเลทเปิด เสมอทางด้านโดมพระดันชัยนะครับ คู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านโดมพระดันชัยนะครับผมมองว่าจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดี นะครับได้เปรียบชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยเก่าเก๋าเกมกว่านะครับ ส่วนคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ET นะครับทีเด็ด99พบกับทางด้านคมประตักซิมบีมวยไทยนะครับคู่นี้ราคาเลทเปิดเสมอทางด้านคมประตัก นะครับซิมบีมวยไทยนะครับต้นๆจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเตะแล้วพับเตะแล้วคา นะครับวงในก็มีลูกไล่แขนกดแขนนะครับคู่นี้ผมออกรองนะครับออกรองไปที่ แชมป์นะครับออกรองไปที่ทางด้าน ET ทีเด็ด99นะครับผมมองว่า สภาพร่างกายช่วงหลังๆดีกว่านะครับและก็ชกกลางวันเป็นประจำ นะครับวงในไล่แขนนะครับ ทีต่อทีนะครับผมมองว่านะครับชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์สิ่งแวดล้อมนะครับดีกว่านะครับบทเปรียบเสียสีไปแล้วผมชอบไปที่ทางด้าน ET ทีเด็ด99นะครับ จะชนะคะแนนทางด้านคมประตักซิมบีไปไทยนะครับก็สรุปทั้ง4คู่ของรายการนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่ติดตามและก็กดไลค์กดแชร์นะเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอบคุณครับ
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป